สวัสดีค่ะ แม่หนิงมาแล้วนะจ๊ะ เอ้า
แม่แอนก็มาแล้ว
ไปไหนมา
<laughs> ไปกดก่อน
<laughs> ทำไมไม่ใช้รีโมทล่ะคะ
ใช่ ใช้ไม่ได้
ใช้รีโมทไม่ได้เหรอคะ
ใช่
เพราะอะไรถึงใช้รีโมทไม่ได้คะ
ใช้ อัตโนมือเอา
อ๋อเหรอ นึกว่าจะนั่งคุยคนเดียวแล้วนะคะ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่แอน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำอะไรคะ ลูกเต็มเลยค่ะ
ก็เดี๋ยว
ทุกคนเห็นลูกไหมคะ
มาเปิดลุคใหม่
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวฉันยังไม่ได้
เปิดลุคใหม่ได้ไหม
อย่าเพิ่งดิโอ้โห จบเลย เอางี้
เห็นหน้าหมดแล้ว
เห็นหน้าหมดละ เรามาส่งมอบลูกคนใหม่ให้กับแม่แอนนะคะ
ใช่
แม่แอนคลอดวันนี้ค่ะ 16 กันยายน 2020 วันหวยออก
วันหวยออกพอดีเลยนะ เป็นวันคลอดลูก
คุณคะเขาไม่ให้พูดหวยออกทีวีค่ะค่อยพูดลอตเตอรี่ค่ะ
เอาเหรอ ลอตเตอรี่โอเค ลอตเตอรี่ออกนะคะเออ
สลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะคุณ
แบ่งกันใช้
อันนี้นะคะน้องลุกนะคะ เป็นน้องที่แม่หนิงสะสมเอง แล้วก็เป็นน้องที่แม่แอนจีบมานานมาก
นานเป็นปีอ่ะ
นานแค่ไหน
เป็นปี
จีบเป็นปีอ่ะจีบนานอ่ะนานมากๆเลยแล้วก็
เป็นปี เป็นปีถึงปีเลย
ถึงเวลาแล้วที่เขาจะไปอยู่กับแม่เขาอีกคนนึงนะคะ ซึ่งอยากจะให้คนที่เขารักจริงๆ ไปครอบครองแล้วก็พร้อมของขวัญอีกมากมายอีก2ถุงนะคะทำการส่งมอบค่ะทำคลอดให้นะคะ
เหมือนออกจากห้องคลอดจริงๆเลยอ่ะดูดิ
ปรบมือค่ะ ค่ะคุณแม่ค่ะ คุณแม่ถ่ายรูปกับน้องเลยค่ะ คุณแม่ค่ะยินดีด้วยค่ะ คุณได้ลูกเป็นตุ๊ด
เป็นตุ๊ด
ให้ไปเลือกเพศเราเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเราแต่งได้ทั้งนั้นเลย นี่น้องลุกนะคะคุณแม่เขาเปิดเลยค่ะเอาไปดูใกล้ๆกัน
น่ารักมากนี่ อ่ะ
ใกล้มากๆเลย ตอนนี้เราใกล้มากๆเลย
ดู
เราอยู่ใกล้กล้องมาก ไม่รู้ได้ยินเสียงหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ยินเสียงก็เปิดดังๆ แค่นั้นแหละ แบบพี่บอกเปิดดังๆ
เนี่ย
ไกลมากมองแทบไม่เห็น อุ้ยเปิดแล้วเปิดแล้ว
เป็นลูกกันแล้วไม่แคล้วกัน
นั่นไง
1 ปีกับการจีบนางมา
อ่าฮะ
ไม่นางสวยมากเพราะว่านี่ นะคะ
เป็นสองขวัญน้องคนนี้เขาจะมีสองขวัญทำเป็นแบบเหมือนรูปหัวใจ ใกล้ๆ ไปให้ไปดูใกล้ๆหน่อยสิ
ค่ะเดี๋ยวเราจะทำการแบบลุกไปให้ดูเลย
<laughs> เราเอากล้องมาใกล้ๆกันดีไหม <laughs> ดูไกลไปไหม
นี่ เขามีแบบสองขวัญตรงนี้เนาะ
ใช่ใช่ใช่
ผมเขาสวย
ได้ยินเสียงแม่แอนไหมแม่แอนดังหน่อยนะ
ได้ยินดังดังดัง
น่ารักนะ
นี่ดูหน้าดิฉงนมากเอ๊ะใครกัน
บุยมากเลยตาเขาจะเล็กๆอ่ะ น่ารัก
ตาเขาติตีเนาะ
เขามีพวกไอ้นั่นน่ะไอ้พวกก้อนไขมันเยอะมาก
ให้ดูใกล้ๆ
คุณต้องไอ้นั่นด้วยโฟกัสกล้องด้วย
อ่ะ
จิ้มไปที่กล้องหน่อย จิ้มโฟกัสไปที่กล้องตรงหน้าน้องอ่ะ จิ้มตรงหน้าน้องอ่ะ ไม่ใช่จิ้มตรงหน้าจอ จิ้มหน้าน้องซะงั้น ไปดูรูปนิ่งในคลิปเปิดตัวเขาก็ได้
เนี่ยมันก็จะเห็นแบบอย่างเงี้ย
นะ น่ารักลุก
ที่หูเขาก็มีนะนี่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 
ใช่ที่หูมี ตอนแรกนึกว่าอะไรวะลูกเป็นลาขึ้นเปล่าวะ
ลูกเป็นสิว
เฮ้ยหูเนาะเป็นขาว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 
ลูกมี ลูกมีสี
เฮ้ยตุ๊กตากูเป็นลาหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ มันเป็นการดีไซน์ของ artist นะคะ เป็นงานของรัสเซียของคุณแม่รัสเซีย ก็น้องก็คลอดมาสักพักหนึ่งแล้วแม่หนิงก็ส่งต่อให้น้องที่ส่งต่อจากบ้านแม่หนิงเนี่ยแทบเหมือนมือหนึ่งอะไรค่ะ เพราะว่าเอาไว้ในตู้ แล้วก็จับเปลี่ยนเสื้อผ้าประมาณ 2-3 ครั้ง แล้วก็ถ่ายรูปแป๊บเดียวแค่นั้น สะอาดเอี่ยมอ่องเหมือนใหม่เลย อันนี้ค่ะ และอีกหนึ่งสิ่งที่จะให้นะคะ นอกจากลูกของคุณแล้ว หมอนเจ้าของเพจค่ะแต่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  พี่หนูหินนั่นเอง ส่งมอบหมอนให้นะคะ
สบายเลยอ่ะเรามีที่พิงหลังแล้ว
นี่ และก็ มีที่ทิ้งหลังโอเค และก็นี่จ้าเป็นตุ๊กตาหมอนผ้า
อ่า
ตุ๊กตาพี่หนูหิน เป็นหมอนพี่หนูหินนะคะ อันนี้มอบให้กับแม่แอน2ใบเองค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นลูกค้ากิตติมศักดิ์ค่ะ ยิ่งสนิทกันนะคะ เรายิ่งต้องเกรงใจค่ะ นั่นก็คือว่า
เรา
เก็บตังค์เพิ่มค่ะ
ใช่เราควรเก็บเพิ่มสองใบนี้
อันนี้นี่ไม่ได้แถมนะคะ อันนี้ขายนะคะ ยิ่งสนิทกันยิ่งต้อง เกรงใจแล้วก็ส่งมอบไวนะคะ แล้วก็เก็บตังค์เพิ่ม ขอบคุณค่ะแม่แอนขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ที่ให้แม่หนิงได้มีโอกาสได้ทำคลอดน้องอีกทีนึงอะแล้วก็ถุงใส่น้องค่ะ ทุกอย่างนะคะ ฟรีหมดเลยค่ะ ค่าถุงเก็บค่ะ 20,000 ขอบคุณนะคะ
อันนี้ซื้อถุงนะคะ
ซื้อถุงค่ะแพงค่าถุงค่ะ
แถมตุ๊กตา
แล้วก็ถุงนี้ค่ะอีก 15,000นะคะแม่แอน อันนี้ก็เป็นชุดนะคะที่ให้กับแม่แอนนะคะ มีมากมาย
ถุงอลังการมาก
ถุงดีนี่กูได้แถมมา
อืมประมาณนั้นแหละ
ไม่ใช่ซื้อมาซื้อของดีนี่มา
อ่ะ โอ้ นี่
ยิ่งสนิทกันยิ่งต้องให้เยอะค่ะ
คือต้องบอกก่อนว่านางพิถีพิถันในเรื่องของใส่ของมากอ่ะ
ใช่ค่ะ ยิ่งสนิทกันยิ่งต้องให้เยอะค่ะ และบวกเพิ่มเยอะค่ะ จะสนิทดีไหมวะ
นี่นะคะ
นี่
ก็จะไกลๆหน่อย
ชุดเยอะอันนี้ก็เป็น H&M แล้วก็เป็นชุดที่คุณแม่อาร์ตเขาตัดมาให้
คือเยอะอืม
อวดหน่อยสิ เป็นเซตเดียวกันกับที่น้องใส่สีเขียวๆเนี่ยแหละ นี่น่ารักจะตาย
น่ารักจุกนมจุกนม
นี่นี่นี่หมวก
เอออันนี้อะไรนก
นกน้อยเอาไปกอด
น่ารัก
นี่เอาไปเลี้ยงให้นางเลี้ยง
เออ
เนี่ยกางเกงเขาจะทำเป็นเซตกันเลยคุณน่ารักตัวเนี้ย
ดีดี
เนี่ย
ออกมาเป็นแบบเซตเอช้างอะไรอย่างนี้
ใช่อะใส่ ให้ลูกสิเดี๋ยวจะได้เปิดอันนี้ให้ดู ยิ่งสนิทกันยิ่งจะต้อง
เก็บตังค์เพิ่ม
เก็บ <laughs> นอกจากเก็บตังค์เพิ่มแล้วรื้อของมันเลยค่ะ <laughs> นี่ค่ะไม่ต้องให้มันพับสวยงามค่ะรื้อของมันเลยค่ะ
เออ
นี่จ้ะอันนี้ก็เป็นชุดไดโนเสาร์น่ารักป้ายห้อยเลยนะจ๊ะ
แล้วก็ยัดเก็บ
นี่จ้าป้ายห้อยเลยป้ายห้อยก็คือของใหม่นั่นเองนะคะ บางตัวก็เป็นของเก่าค่ะแล้วเอาป้ายมาใส่ ฉลาด
เออ
ฉลาดมาก
ใช
อันนี้ก็เป็นนี่ค่ะ
่
เป็น bodysuit นางชอบมิกกี้เมาส์มินนี่เมาส์อะไรพวกนี้ก็เลยเอามาให้นาง นี่ ค่ะ แล้วก็ชุดเป็นเดรส แล้วก็มีเป็นเป้าเป็น romper แล้วก็มีเป็นกระโปรงนี่ให้นาง
ใส่ดูเหมือนร้อนเอ้ยเหมือนหนาวมาก
คุณ
อืม
คุ้นคุ้นไหม ของตุ๊กตาลี
เออคุณอยู่ไอ้ตุ๊กตาลิง
มันตัวเล็ก เพราะมันตัวเล็ก ก็เลยอุ๊ย
ใช่ นางใส่ไซส์ประมาณพีมี่นะ
ใช่ใส่ท้ายพรีมี่ใส่พรีมี่แล้วก็ตัวเนี้ยคิดว่าคุณแบบคงใส่ให้ลูกคุณอะน่ารักดีอะมันเข้ากับนางด้วย ก็เลยเอามาให้
แทน ใส่เหมือนหนาวอ่ะ
หนาวมาก เมืองไทยหนาวมาก
อืม
คุณ
หนาวจนเหงื่อแตกอ่ะ
คือตอนนี้หิมะตกเหรอทำไมหน้าฉันฉ่ำอย่างเงี้ย
หนาวหนาวจนเหงื่อแตก
ต้องบอกก่อนว่าเราอยู่ที่ร้านนายเฟฟร้านเดิม แต่ว่าเราเปลี่ยนสถานที่นั่งก็คือเรามานั่งตรงศาลาแล้วก็มีน้ำ
ศาลา ข้างๆมีน้ำด้วย
มีหรือเปล่าเห็นหรือเปล่าน้ำไม่เห็น
เห็นก็จะเห็นติดๆนึงอยู่ตรงมุมมุมตรงนี้
เห็นไหมเห็นไหม มุมมันจะมีเป็นศาลาแล้วก็เป็นน้ำตรงนี้ค่ะ
ใช่
เราก็มานั่งพื้นเลยจ้าวันนี้นั่งพื้น
วันนี้แบบเอา feel แบบสบาย
ใช่ นี่เรารื้อของนางแล้วอ่ะเก็บอ่ะเก็บ
ๆอ่ะยัดยัดยัด
สนิทกัน สนิทกันแล้วก็ให้นางเก็บอ่ะแล้วนี่
อันนี้ก็สนิทกันคือการยัดอย่างเดียวไม่พักเลย
ใช่ อ่ะใช่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะกระชุดนะก็ให้นางไปอ่ะนี่ค่ะอ่ะสนิทอ่ะเก็บค่ะเก็บ
เฮ้ยถุงนั้นถุงนั้นใส่
อ่ะ อ๋อถุงนะอ่ะนี่แล้วก็ชุด
ไม่พอใส่ไม่พอ
H&M ค่ะ ชุดลายแมวเสือน้อย แมวหรือเสือไม่รู้ นี่ นี่ค่ะ อย่างนี้เป็นเซตกันนะคะ นี่อันนี้ไม่มีป้ายอ่ะกูตัดป้ายออกอ่ะเป็นของเก่าไปเลยปะ <laughs> ไม่มีป้ายราคาก็ตัดออกอะค่ะ ก็เลย มันดูเกะกะอะกลัวมันสีตกใส่ก็เลยตัดออกเนี่ยค่ะ ก็เป็นของใหม่นะคะ มีบางตัวตัวนี้แหละค่ะ ที่แม่หนิงเอาให้เป็นน้องที่แม่หนิง ใส่แล้วก็แบ่งๆกันไม่ได้เจ็บปวดไม่ได้สาหัสอะไรไม่ได้เป็นของมือสองที่จะต้องแบบรับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบมันเป็นของมือสองที่เราสามารถที่จะแบบแบ่งกันได้แบ่งปันกันได
เออ เออใช่ แบ่งปันกัน้
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ในราคาที่แบบ
อืม
แม่แอนขายเสื้อผ้าตุ๊กตาอยู่ ก็ของมือสองบางอย่างมันก็สวยงามดีมันก็ไม่ได้เป็นอะไรนี่เนาะนี่ก็ของมือสองเหมือนกัน
อืม ใช่ คือเราก็แบ่งปันในราคาที่แบบเราเอื้อมถึง
ใช่
อืม
อันนี้คาดผมนะคะ ให้แม่แอนค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ให้นาง ตุ๊กตาตุ๊ดของนางนะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นชายหรือหญิงค่ะตอนนี้
นางน่าจะเป็นตุ๊ดอ่ะหญิงก็ได้ชายก็ได้ได้หมดเลยเออ
ใช่ไหมได้หมดนะ
ดูดิ
ตุ๊กตาตุ๊ดน้อย
นางน่ารักมากเลยอ่ะ
แล้วก็จุกดูดที่ไม่มีแม่เหล็ก เพราะว่านางทำเองได้กูก็เลยให้นางไปทำเอง
อืม
สนิทกันอย่างเงี้ยแหละ มีแม่เหล็กนี่ก็ไปทำเองได้ก็ไปทำเองก็เอาจุกดูดให้นี่แหละจ้ะความสนิทกันก็จะเป็นแบบนี้เป็นคนง่ายๆถุงเท้าเป็นเซตกันกับตัวนี้
เออ ดีงาม อ๋อที่คาดผม
ใช้จ้า
เลิศ
แล้วก็ตัวนี้เซตนี้มันก็จะเข้ากับตัวลี
ถุงเท้า
ใช่
อ๋อไอตัวที่มันเป็นชุดยีน
เออเนี่ยค่ะ ใช่ชุดยีนมันน่ารักดีเข้ากัน
น่ารักมาก
เราเลือกเป็นเซตเป็นแบบ
อืม
เสื้อผ้าให้แบบเข้าเซตเข้าอะไรแต่เวลาใส่จริงอะ
ไม่เซ็ต
ไม่มีอะ
no match
อยู่ตรงไหนวะ mix and ไม่ match อยู่ตรงไหนวะ
ไม่
ไม่รู้ เออ
ไม่มีความ match เลย
อะ
ถุงเท้าเขียวเสื้อเหลืองเงี้ย
หรือของนางแล้วอะหรือของนางแล้วอะเราก็
ก็ยัด
แล้วทำอย่างเงี้ยเราก็กันปั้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 นเนี่ยโหแล้วเมื่อกี้สวยมากเลยนะทำให้นางสวยแล้วก็ยัดลงไปในนี้
แล้วก็ยัด
เออ นั่นเนี่ย เออ คนกันเองง่ายๆ คนกันเองง่ายๆ โยนลงน้ำเลย
เออ
บ้าเหรออ่ะ
เฮ้ยดีซักตรงนี้เลยไงข้าง
อันนี้ค่ะเลอค่าค่ะ จะเป็นการ์ดใบเกิดจากเพจแม่หนิงนะคะ นี่สวยค่ะคุณค่ะ
ๆแค่ห่อก็ดีแล้วอะ
นี่ค่ะก็เป็นตัวนี้ห้ามเลียนแบบนะคะ ใครเลียนแบบนะคะ ขอให้จนพูดเลยเวอร์ นี่ค่ะก็คือแม่หนิงก็ create เองนะคะ ก็เป็นการ์ด เปิดออกมา อันนี้จะเป็นการ์ดใบเกิดใบเกิดกับใบ
สวยอะ
cer ที่
ดูดี
มันเป็นของที่แม่หนิงสะสมเอง แม่หนิงอ่ะก็เลยใส่ในแฟ้ม
อืม
แล้วก็เลยดึงทั้งแฟ้มอ่ะมาให้นางพับ ตัดตัดตัดขอบสวยงาม ก็คือจะเป็นใบเกิดของน้องนี่ แล้วก็ใบ cer ของน้อง ลุกมี600คน นางเป็นคนที่ 350เอาเลยไหม 350
ไม่มีแล้ว เออ
หาไม่ได้
เล่นไม่ทันแล้ว
<laughs> เล่นอะไรคุณ เราซื้อได้จนถึงนู่นเลยลอตเตอรี่ค่ะ
เออ
เราไม่ใช่เล่นหวยค่ะ ห้ามพูดค่ะ
อ่า
อันนี้จะเป็นใบเกิดจากเพจแม่หนิงนะคะ
อืม
ก็คือจะเป็นใบเกิดน้องลุก 18 นิ้วจากรัสเซียเกิดตั้งแต่มกราปี 2019 Certificate from MomArina นี่ค่ะ แล้วก็จะเป็นโลโก้ของแม่หนิงค่ะ เป็นการ์ดให้สวยงามนะคะ แล้วก็ใส่ ซองน่ารักน่ารักเลย นี่เรียบร้อย นี่ค่ะ
ถ้าแบบนี้ก็จะเก็บง่าย
เอออ่ะเนี่ยจะเก็บให้อย่างนี้เพราะตอนนั้นแต่ก่อนก็ให้กรอบเนาะ
อ่ะ
ตอนนี้กรอบเต็มบ้านนางแล้วค่ะ
ใช่ใช่
ไปวางเต็มแบบชั้นแล้วก็นึกว่า เอ๊ะ นี่บ้านใคร บ้านแม่แอนเหรอ ทำไมลูกแม่หนิงเยอะจัง เพราะว่านางคลอดบ่อยไงคะ
ก็แบบเยอะมาก
ซื้อบ่อยคลอดบ่อย คลอดอะไรนักหนา อ่ะ นามนี้เป็นคนที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ค่ะมอบค่ะนี่
โอ้เยอะมาก 8 9 10แล้วมั้ง
10 11 12ขอยืมนิ้วโป้งตีนเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ส่งมอบน้องรุกให้กับคุณแม่ของเขาแล้วนะคะ
เดี๋ยวไปชมภาพ
ไปชมภาพนิ่งของน้องในเพจแม่หนิง
อืม
แล้วก็ของแม่แอนเองก็จะเป็นลีแอนนะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวนางก็คงได้เป็นนางแบบร้านแหละ
นางแบบร้านขายเสื้อผ้า
เป็นลูกแม่แอนต้องอดทน
เพราะว่าจะจับเปลี่ยนเสื้อผ้าบ่อยแล้วก็ถ่ายรูปเพื่อที่จะลงขายชุดเสื้อผ้านั่นเองนะคะ
<laughs> ใช่
โอเค ประเด็นต่อไปของเราคืออะไรคะแม่แอน เราจะมาอวดอะไรวันนี้
อวดแฝด
อวดลูกแฝดของเรา
เออ
ลูกแฝด เราสองคนมีความลูกแฝดอยู่ กี่คู่เอง
อุ้ยเยอะนะสามคู่
3 คู่ 3คู่
สามคู่
3 คู่แต่ว่ามันเป็นแฝดที่แบบเป็น2เป็น3อะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
ใช่ใช่
เริ่มต้นจากตัวใหญ่ก่อนแล้วกันเนาะอ่ะอุ้มพร้อมกันเลยนี่เล
อ่ะ ทิ้ง
ย
น้องยิ้มน้องยิ้ม
แฝด เอพิวเอางี้เดี๋ยวแม่หนิงอะเลื่อนเข้ามาใกล้ๆดีไหมเราจะได้เห็นน้องแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวแม่หนิงเลื่อนนะ
เออ อ่ะ
อ่ะเธอนั่งยิ้มให้กล้องคนเดียวไปก่อนเดี๋ยวฉันไปอ้าวลืมเดี๋ยวฉันไปเลื่อนกล้องก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่ะ นั่งยิ้มให้กล้องไปก่อน
แลเป็นคนแบบเอ้ยทำไมยิ้มคนเดียววะ
อ่ะหลังจากที่แม่แอนนั่งยิ้มอยู่คนเดียวไปแล้วสักพักหนึ่งนะคะแม่หนิงก็หน้าเมือกแล้วค่ะคือ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูก่อนไหม
อืม
เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูก่อนนะว่าเราอ่ะอยู่กันประมาณไหนนี่
ด้านข้างก็จะ มีน้ำ
นี่ โยนลูกลงไปในน้ำเลยแอน <laughs> แล้วตามเก็บเอา เราอยู่บนระเบียงแบบเหมือนเป็นที่นั่งอะค่ะเป็นที่นั่งเงี้ย
ดูเหมือนบ้านเราเองเลยเนี่ย
เป็นที่นั่งแบบเนี้ย เป็นที่นั่งยกพื้นขึ้นมาศาลาค่ะ นะเป็นศาลา อย่างเงี้ย
รอบนอกก็จะเป็นแบบพวกโต๊ะเก้าอี้
แล้วก็จะเป็นโต๊ะเก้าอี้รอบนอกอย่างงี้ เป็นเหมือนสวนอย่างเงี้ย เนี่ยแล้วก็ แพนไปที่อีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งแดดโคตรแรงเลยค่ะ เห็นไหมประมาณนี้ อ่ะหันมาที่แม่หนิง อู้ตายอ้วน <laughs> อ้วนไม่เท่าไหร่หน้าเมือกด้วยค่ะ จุดนี้ อ่ะ โอเค ชัดเนาะ
ช้า
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ หน้าเมือกมากค่ะ เรามาพูดถึงลูกคนแรกที่เป็นลูกแฝดของเราก่อนดีกว่านี่เลย
อืม
จัน ลูกคนแรกลูกแฝดนี้เลยค่ะ ก็คือ April Kid April Kid เป็น Limited นะคะ Limited Edition นี่ แล้วน้องเองเนี่ยก็เป็นงานสั่งทำของแม่หนิงของแม่แอนเนี่ยได้รางวัลด้วยเป็นงานรัสเซียของแม่หนิงเป็นของ อเมริกา สั่งทำมาทำไมคุณถึงชอบคิดนี้ไหนอธิบายสิ
คือ นางมีรักยิ้มอ่ะดูดิอันนี้คือเสน่ห์ของนางนะนางจะมีรักยิ้มแล้วก็ดูอารมณ์ดีอ่ะเป็นเด็กอารมณ์ดียิ้มตลอดเวลาก็เลยชอบคิดนี้มาก เออ
มันดูน่ารักมันดูแบบชวนฝันนะ
เออมัน คือมันมองแล้วดูเป็นเด็กอารมณ์ดีเอออะไรอย่างเงี้ย
มองแล้วแบบฉันอยากจะยิ้ม อยากจะยิ้มตามเธออะอะไรอย่างเงี้ย
ดูเป็นแบบเด็กมีความสุขตลอดเวลาแม้แต่หลับก็ยังมีความสุขอย่างเงี้ย
คืออาร์ตปั้นโจแอนนาคนนี้เนี่ยเขาปั้นคิดที่เป็น
เนี่ยเขามีรักยิ้มตรงนี้ด้วย
ก่อนที่เขาจะปั้นคิดที่เป็นไวนิลอะค่ะเขาจะปั้นคิดเป็นซิลิโคนก่อน
อืม
แม่หนิงชอบตั้งแต่เขาเป็นซิลิโคนคือหน้าเขาจะยิ้มยิ้มหน่อยเขาจะมีแฝดอีกคนนึงนะคะเป็นแฝดลืมตาก็คือซันนี่ ซันนี่คิดก็คือหน้าเขาเหมือนกันเลยค่ะเป็นแฝดชายหญิง ไม่ได้มีอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าชอบเอพิวก็เลยไปสั่งทำมาจากอาร์ตเมกาอ่ะเรามาถอดหมวกกันดีกว่าว่าสีผมเราเป็นยังไง แขนขาเต็ม body ผ้าขนาด20นิ้วแล้วแขนขานางนะอ้วนปักเลยนะอ้วนอ้วนอ้วนเลยอ่ะ
คือ แน่นนะแขนขาแน่น
ของแม่แอนเขาจะได้รับรางวัลที่4ของการประกวดปี2019ที่รัสเซียนะคะสำหรับเป็น baby หลับเป็น baby นอนหลับก็ได้มา แต่ผมเขาไม่หยิกหรอกผมของแม่หนิงจะหยิกหยิกแล้วก็จะ
นุ่ม
ค่อนข้างที่จะยาวกว่าหรือเปล่าอุ้ยแต่คนนี้เขายาวแบบนี้
นี่
เขายาวตรงนี้นี่เขาทำเป็นแบบ
ทำเป็นแบบว่า
เป็นหัวแหลมๆอ่ะ
เด็กหัวแหลมๆได้นีู่
ด เป็นหัวแหลมๆอ่ะแม่แอนเอาขึ้นดิแม่แอนเอาขึ้นให้ดองดูดิ
เนี่ย
มันมองไม่เห็นไงเมื่อกี้มันเป็นฉาก
จึ๊ด
<laughs> น่ารักอ่ะนี่ส่วนของแม่หนิงก็จะเป็นแบบนี้ไม่มีแบบแหลมๆ เขาเป็นทั้งหัวเลย
นางก็จะเป็นแบบหัวหยิก
หยิกๆหน่อยมันจะเหมือนแบบออกหยิกๆหน่อยอะค่ะ
ๆ
ตัวนี้เป็นสั่งทำ แล้วก็แขนขาเขาจะอ้วนๆหน่อย นี่
เหมือนแขนขาเขาจะตันๆอะ
ตันๆ
เด็กอ้วนอะ
นี่คุณเอาแขนเอาขาให้ดูแขนให้ดูเอาเปิดมือออกเลย
นี่ นี่ขา
แขน มันจะเหมือนกันเลยค่ะแขนขา แค่ต่างกันที่สีผิวของแม่หนิงจะออกอมส้มอมส้มๆหน่อยของแม่แอนจะแบบอมชมพู ถ่ายก็คือคนละนูดคนละมูดกันเลยนะคนละความรู้สึกกันเลยอ่ะ
อืม
ว่าแบบไม่เหมือนอ่ะ แต่ความอ้วนๆแล้วก็ยิ้มยิ้มนี่ยังเหมือนกันมีรักยิ้มสองข้าง
นี่นะคะ เนี่ย
มันจะอ้วนๆอ่ะ
ดูดี
เป็นนักกล้ามเลย
เขาจะแบบล่ำๆหน่อย
ยกแขนนอน
แล้วก็ขา
ขาเขาจะใหญ่ๆอวบๆคืออวบกว่าชาวบ้านเขาอะเอาเทียบกับนางลุกอะนางลุกตัวเล็กไปเลยอะ
นี่ ใช่คืออันนี้เขาเหมือนเด็กแบบน้อย
มา เอาลุกบ้างก็ได้ เป็นเด็กเบบี
ๆเนี่ยคนละไซส์เลยนะ
ดูดิ
คนละขนาดเลย
ยิ่งขายิ่งไม่เหมือนเลยอะถอดกางเกงลุกหน่อย
ใช่เพราะว่านางอ่ะนางอ้วนแต่ว่าลุกอะเขาจะผอมเขาจะเป็นเด็กแบบแกลนๆเล็กๆอืม
นี่ก็คือเหมือนเขาเป็นไซส์ที่แบบคลอดก่อนกำหนดอะค่ะส่วนในนี้ก็เหมือนคลอดออกมาประมาณเดือนนึงละ
ใช่ใช่
เห็นไหม
เดือนนึงแล้วกินนมเก่งมาก
โอ้โหขาดูขาดิ
นี่
ประมาณนี้
คนละขนาดเลยเห็นไหม
สุดยอดละน่ารักมากอะ อ่ะโยนลูกคนลงน้ำ <laughs> โอ้เดี๋ยวคิดไว้นิ้วอาบน้ำไม่ได้นะคะคุณแม่ค่ะ
เออแม่บางคนสงสัยอาบน้ำได้ไหมลืมตาได้ไหมตาหลับอ่ะ
ไม่ได้สิตาหลับก็คือตาหลับตาลืมก็คือตาลืม
เออ เพราะว่าบางคนอ่ะสงสัยเยอะมาก
สงสัยเพราะว่าเขาไม่เข้าใจไงคะยังไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อืม ใช่ใช่ แบบลืมตาได้ไหมตาหลับเลยอย่างเงี้ย
มันเป็นตุ๊กตาที่ไม่สามารถที่จะลืมตาเหมือนตุ๊กตาจีนสมัยก่อนของอีนางแตงโมแม่หนิงได้ที่หลับแล้วหลับ
ที่แบบนอนนอนแล้วเนี่ยพองกอย่างเงี้ยแล้วหลับแล้วก็ลืมหลับแล้วก็ลืมอย่างเงี้ย
ตื่นมาแล้วลืมตา หลับแล้วลืมตานี่จ้า ส่วนนางนี้ก็ แม่หนิงก็ไม่ได้ปล่อยนะ รักอยู่ รักมาก
เดี๋ยวก็
รักก่อน
มีคนมาจีบ เพราะส่วนใหญ่คนจะชอบรัก
มันหายาก
ชอบรักลูกแม่หนิง
ใช่ นี่ไงเธอแหละชอบรัก
<laughs> นี่ไง เนี่ยชอบรัก
รักลอลิงนะ รักขโมยอย่างเงี้ย รักขโมยลูกฉันตลอดนี่
เออ มีความแบบอยากได้ของคนอื่นตลอดเวลา
เลี้ยงลูกเลี้ยงลูกเลี้ยงลูกน่ารักน่ารักอ่ะมาดูนางเอพิวของแม่หนิงใกล้ๆกันจึ๊บ ก็จะออกอมส้มๆหน่อย แสงมันก็ทำให้แปลกๆเนาะอุ้ยตรงนี้มันมีแสงส้มอ่ะ คุณมันทำให้ส้มไปหมดเลย
อืมแต่จริงๆผิวเขาสวยมากเลยนะ
ผิวเขาจะเหมือ
คือเหมือนคนเลยอะผิวอะ
นคนอ่ะ เหมือนคนมันมีไฟส้มอ่ะ มันเลยส้มหมดเลยอ่ะคุณตรงเนี้ย
ใช่ไหม
มีไฟส้ม นี่
เออใช่
ประมาณนี้ น่ารักดีเอพิวแม่หนิงตั้งชื่อให้ว่า ยิ้มสี ของแม่แอนมีชื่อว่าแย้มสี
แย้มสี
<laughs> มีความลูกแฝดเรามาดูแฝดคู่ต่อไปของเรากันเนาะ
ก็คือน้องจิ๋ว
จิ๋วจิ๋วจิ๋วพวกจิ๋วเอล
จิ๋วเอลก่อน จิ๋วเอลอันนี้สามเลยแหละ
แม่หนิงมีจิ๋วเอล2คน นี่คือลูกฉัน นั่นคือโฟลเอลนะคะเป็นมินิรีบอร์นสะพึงสี
สะพรึง สะพรึงสี
ตาเขาจะโตๆถลึงถลึงหน่อย หูเอลก็คือมันจะเป็นแบบพวกหูแหลมอะค่ะ
เนี่ยหูเขาจะโค้ง
แหลมแหลมหน่อยเนาะ นี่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  หูแหลมแหลมหน่อย
ๆคล้ายๆเรื่องอะไรนะ The Lord of the Ring
The Lord of the Ring ที่จะมีพวกเอลอะค่ะ หูแหลมแหลมหน่อยอย่างนี้ เป็นลูกเอล แล้วก็ตาโตๆหน่อย นี่จะอยู่ที่13นิ้ว ทำไมเธอหัวฟูอย่างนี้ล่ะเนี่ยฮะ นิดหน่อย นิดหน่อย ตัวนี้ชื่อนิดหน่อย ตัวนี้ชื่อนิดเดียว เขาเป็นแฝดกัน แม่หนิงก็จะมี2 ตัว
ตอนแรกจะมีนิดนึงด้วยนะ
มีนิดนึง มีนิดนึงก็คือน้อง
โดนลักไปแล้ว
ซาเรีย โดนแม่แอนรักไปแล้ว แล้วก็ตั้งชื่อเขาว่านิดนึงเหมือนเดิมนะคะ อ่ะ นี่ อ่ะ คุณเอาของคุณขึ้นมาสิ
อ่ะไหน
ลืมเลย
เติร์ด
นี่ น่ารัก อ่ะ ต่ำลงมาหน่อย
สาม
น่ารักดุกดิกดุกดิกดุกดิกนี่เนี่ยไปถ่ายรูปก็เอาใส่กระเป๋า
พกพาไปได้
ใช่ ใส่กระเป๋า คือจิ๋วเนี่ยดีอย่างหนึ่งคือมันพกพาง่ายพกพาสะดวก
อืม
แต่ถ้าพกหลายตัวปุ๊บไม่สะดวกทันที
ไม่สะดวกค่ะ เฮ้ยแน่นกระเป๋าทันที
คือพกหนึ่งตัวได้ น่ารักมากแบบเอาไปถ่ายรูปตึ๊ดๆแต่ถ้ามันมีแฝด
อืม
แล้วก็มันมีอีกพวกที่เป็นจิ๋วจิ๋วโอ้ตายแล้วหนักเหมือนเดิมกระเป๋า นี่ โอเค นี่คือ Pro L นะจ๊ะ เป็น Limited Edition 2,150 คน มีแฟนหนึ่งมีคนเดียวแต่ว่าของแม่หนิงจะมีคิดเปล่าอีกคิดหนึ่งที่เอาไว้ลงสีเองซึ่ง
เอาหัวหลุดผมหลุด
ไม่รู้เมื่อไหร่จะลงไม่รู้รอองค์แม่ลงก่อนค่อยลงสี
ชอบคลิปนี้มาก
น่ารักชอบคิดนี้มากแม่ๆหลายคนก็สั่งมามันก็มีไม่เยอะนะมีแบบมันเป็นแบบ
อืม
Open Edition ก็คือไม่มีรอบในการผลิตก็ผลิตเรื่อยๆอย่างเงี้ยแต่ก็ค่อนข้างหายากอยู่นะนี่หัวของแม่หนิงจะเป็นผมเพ้น
อืม
เนี่ยผมเพ้น
<laughs> หัวฟู
เอา หัวฟูขึ้นมาทันทีเลย
โอ้ยโดนไฟช็อต
ของแม่แอนจะเป็นผมจิ้มน่ารักอะเป็นฝรั่งน้อยเลยอะเบบี
อันเนี้ยก็คือนิดนึงคุณ
นิดนึงอันเนี้ยตัวแรกของแม่หนิง
โดนลักมา
แม่แอนก็ลักไปขโมยไปอีกละ แม่หนิงก็เลยได้ตัวนี้มาแทน เป็นผมหัวเหม่ง เป็นงานสเปน แล้วก็เป็นงานรัสเซียเป็นงานรัสเซียอ๋อลืมบอกว่าโฟของเราทั้งหมดเนี่ยงานรัสเซียหมดเลย
รัสเซียหมดเลย
3คนเป็นแฝดรัสเซียหมดเลยแต่คราวเนี้ย สเปน อ่ะลองคิดดูว่าเราเนี่ยพกพาไปเที่ยว3แล้วนะ อ่ะคุณลองกอดของคุณเลย อ่ะสมมุติว่าถ้าไปพกพาใช่ปะ
อ่า
3ละอ่ะมันจะมีจิ๋วของเราเพิ่มอีกอ่ะ จิ๋วของคุณสั่งทำมา
ใน
อันนี้ชื่ออะไรนะเคที่จิ๋วแล้วนี่มีของแม่หนิงหนูน้อย
อ่า
ก็เป็นหนูดำเป็นน้องดำเป็น V Mouse นะคะตัวเล็ก9นิ้วของคุณกี่นิ้ว 9
อันนี้เก้าเหมือนกันแต่ว่าเก้าคนละแบบไซส์มากอ่ะดูดิ
9 คนละไซส์ของคุณใหญ่กว่าหน่อยนึง
เออเออ
อันนี้ของแม่หนิง9ดูสิอ่ะพกจิ๋วไปไหนไปเที่ยวดูมันเยอะไหมล่ะมันเยอะดูดิมากมายน่ารักอ่ะเห็นไหมเด็กจิ๋วของเรา
ไปเที่ยว เยอะ
โอเค
ก็แน่นๆเออ
เรียบร้อย หมดละก็คือพวกลูกแฝดของเราเท่านี้หมดแล้วจ้ะ
อืม
น่ารักมากมายลูกแฝดแล้วก็
ลูกยิ้ม
นี่ยิ้มอีกอ่ะแฝด
ยิ้มสีแย้มสี
ตัวนี้ไม่ได้เรียกว่าแฝดนะเป็นลูกพวกลูกจิ๋วพวกลูกจิ๋วที่เอามาเที่ยวกัน
เออ พริง
ปิงโอ้โหเยอะแยะมากมายค่ะโอ้ ลากันไปเลยน่ารักมากมายกันแบบนี้เลยลืมถามคุณว่าทำไมคุณถึงชอบจิ๋วจิ๋ว
ก็เวลาที่แบบว่าเราไปเที่ยวใช่ปะชอบพกตัวเล็กๆไปอ่ะถ่ายรูปกับเค้กกับน้ำอะไรเงี้ยเวลาไปคาเฟ่อย่างเงี้ยใช่ป่ะแล้วมันก็พกพาง่ายตัวเล็กๆอย่างเงี้ยมันพกพาไปได้แต่ถามว่าตัวใหญ่อะพกพาไหมก็เล่นอยู่ที่บ้าน
ก็เล่นอยู่ที่บ้านบางครั้งก็เอาไปข้างนอกอยู่เหมือนกัน
ใช่บางทีก็เอาออกไปเหมือนกัน
น่ารักดีนะ
คือนางน่ารักกับนางพกพาง่าย
พกพาสะดวกแต่ถ้าพกหลายตัวปุ๊บไม่สะดวกทันที
ใช่ ไม่สะดวกเลย
<laughs> น่ารักมากส่วนตัวแม่หนิงก็ชอบความที่เขา
อืม
เล็กๆเนี่ยแหละค่ะที่พกง่ายแล้วก็เอาไปเหมือนกันแต่ว่าเป็นคน
มัน อืม
ที่ชอบเอาไปแล้วเอาไปหลายๆตัวมันดูแบบพออยู่รวมกันแล้วมันน่ารักดี
มันน่ารักอืม
คือไม่ได้บอกว่าเอาไปตัวเดียวใส่กระเป๋าแล้วพกไปทุกที่ทุกที่ไม่ใช่คือจะ ยกไปทั้งแก๊งเลย ถ้าจิ๋วเนี่ยก็จะยกไปเลยใน4ตัวทั้งแก๊งเลยก็ไปวางวางวางเลยแล้วก็จะมีแอนนี่น้อยของแม่หนิงอีกแอนนี่น้อยอันนี้ก็จะไปวางวางวางเรียงกัน คือเอาเป็นว่าแบบไปเที่ยวทีคือแบบมึงเยอะมากอะ
พกอินเยอะ
มันเยอะอะคือแบบเอาไปถ่ายรูปอะไรเงี้ย คือเยอะมากๆเลย โอเค จบคลิปในการนำเสนอลูกแฝดของเราแล้วก็การส่งมอบน้องลุกให้กับแม่แอนแล้วนะจ๊ะ ขอบคุณที่ติดตามนะจ๊ะ เราไปดูรูปนิ่งกันในเพจของแม่หนิงได้เลยนะคะอารินาฟาริดอร์เนอร์เซอรี่รีบันดอร์เอเจนซี่ไทยแลนด์ตุ๊กตารีบอร์น by แม่หนิงนะจ๊ะ แล้วก็ฝากเพจของแม่แอนด้วย เพจ
ๆชุด
เสื้อผ้า
ชุดเด็กจิ๋ว by ลีแอนค่ะ
ชุดเข็มภาษาไทยเลยนะคะ ชุดเด็กจิ๋ว
ชุดเด็กจิ๋ว แล้วก็ by เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ลีแอนภาษาอังกฤษค่ะ
ลีก็คือ LEE
ANN
ANN นะคะ ชุดเด็กจิ๋ว by ลีแอนนะคะ แล้วก็แม่หนิงก็เหมือนเดิมค่ะ มามารีนาเอง ไป search หาได้เลยนะคะ แล้วก็แม่หนิงจะลงลิงก์ที่เป็นใน YouTube นะคะ เป็นคำบรรยายก็คือเป็นลิงก์เพจ แล้วก็เป็นเพจของแม่แอนให้นะคะ เพื่อติดตามชุดของเด็กๆ ที่จะไปใส่ให้กับเด็กๆของแม่ๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ